โย นี้มีอยู่ใน Encounter ห้องของเนโกะที่ทำให้คีกลายเป็นปู ซึ่ง drop สมบัติมากขึ้นและจะอันตรายมากที่สุดในช่วงด่าน ห้า ขึ้นไป มาดูกันที่ Augment ชิ้นแรกของเรา ก็ที่เราต้องการจะเป็น Augment Econ ที่สามารถช่วยเพิ่ม Level หรือ อี เอ็กซ์ พี ให้กับบอร์ดของเราได้ น่าจะสุ่มทิ้งไปทั้ง สาม อันเลย มี Slam Min ที่ช่วยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้กับ All That Shimmer ที่จะมอบ Artifact ที่สามารถสร้างเงินให้กับเราได้ ผมเลือกอันขวาสุดแล้วก็หยิบ Gambler Blade มา ก็เดี๋ยวเอาไว้ combo กับกุนซู ซึ่งเป็นไอเทม combo กันได้ดีเลย ก็จะทำให้ช่วงต้นเกมของเรายิ่งตียิ่งได้เงินทำให้เรารวยมากยิ่งขึ้น
และในช่วงต้นเกมเรามีไซร่าสองดาว ก็จะให้ไซร่าเป็นตัวถือของแล้วก็ตัวแบกของเราในช่วงต้นเกมไปก่อน
มาเจอเป็นบ้านแรก Bruiser กับมอร์กาน่าสองดาว ซึ่งบอร์ดของเราแข็งกว่าจึงสามารถเอาชนะได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร
That's how Anima Squad
ก็มาเจอกับบ้านที่สองต่อเนื่องไปเลย เจอเป็น Bruiser Slayer ด็อกเตอร์มุนโดสองดาว แผงหน้าฝ่ายนั้นเนี่ยถึกมากๆเลย แล้วก็ตัว damage ของเราไอเทมยังมีไม่ครบเลย ทำให้รีด damage ออกมาได้ไม่มากพอ ก็ทำให้ตานี้เราแพ้ไป
Enemy triple kill.
We shall rest when we are dead.
มาในรอบ สองขีดสาม ได้โลฟรีเป็นเซราฟีนขึ้น สอง ดาว ตัดภาพมาเจอกับบอร์ด Slayer มีไซรัสขึ้น สอง ดาวแล้ว ไซรัส skill มาทีดาเลียสของเรายืนไม่ไหว ตายลงไปแต่ไซร่ากับเซราฟีนก็ skill สังหารไซรัสลงไปได้ แผงหน้าเราตายกันหมด เหลือแค่แผงหลัง แต่ดูเหมือนคดีจะพลิกไซร่าสาด skill สังหารอีลาอีแล้วก็เวนลงไปได้ ชนะไป ต่อมาในรอบวงล้อ ไอเทมที่เราต้องการก็คือคาถาเวท จะทำให้ไปบิวเป็นกุนซูได้ เมื่อมีกุนซูผสมกับ Gambler Blade จะทำให้ unit ของเรายิงเร็วมากยิ่งขึ้น และจะทำให้เราปั๊มเงินได้รัวๆเลยด้วย ในตานี้ก็จะสลับเอาเซนนาลงไป เพราะว่าไอเทมที่เรามีถ้าเอาไปใส่ให้กับตัวกายภาพจะคุ้มกว่านั่นเอง เปลี่ยนบอร์ดเล็กน้อยแล้วก็เติม Slayer ลงไป แล้วก็เก็บ win streak ต่อยาวๆเลย มาในรอบสามขีดหนึ่งบอร์ดของเราสามารถเปิด Golden Ox ได้แล้ว ก็ตานี้ผมน่าจะเลือกเล่นเป็น Golden Ox ต่อยาวๆ ซึ่งถ้าเราชนะเราก็จะเก็บ win streak เดียวต่อยาวๆ แต่ถ้าหากเราแพ้ก็จะไปทางด้านของ lose streak ซึ่งเลือดเราก็มีเยอะอยู่แล้วทำให้สามารถเล่น lose streak ต่อได้ แล้วก็ในช่วงนี้ก็ค่อยๆ อัพเลเวลต้นไม้ไปเรื่อยๆ ในรอบสามขีดสองเลือก Augment ที่เราต้องการก็จะเป็น Augment Combat กับ Augment Item ผมเลือก Eye for an Eye เพื่อที่จะได้มีไอเทมในบอร์ดของเรามากยิ่งขึ้น จากนี้ไปเราก็จะเก็บ Lose Streak ต่อยาวๆเลย แล้วก็อัพเวลต้นไม้ไปพลางๆด้วย
I have endured worse. Right?
Let this be a warning to the rest.
ก็มาที่stage สี่ก็ตอนนี้เริ่ม เข้าช่วง
I must not fall.
late game แล้วเราต้องการเปิด Golden Ox หก ให้ได้ไวที่สุด และนี่ครับสุ่มมาเจอ Aphelios สองดาว แล้วก็ Virgo อีก สอง ตัวในไม่กี่ roll เท่านั้นเอง เป็นอะไรที่ดวงดีมากๆในบอร์ดของเราตอนนี้ก็มี Golden Ox อยู่ ห้า ตัวแล้วขาดแค่แอนนี่ตัวเดียวก็จะสามารถเปิด Golden Ox หก ได้เลย แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบ เพราะว่าเราต้องคำนวณเงินให้ดี เพราะว่าเราจะต้องเก็บ stack ต้นไม้ด้วย และหน้าตาบอร์ดของเราก็ cap ประมาณนี้ ในรอบสี่ขีดหนึ่งเรามาเจอกับบ้านไอมาสควอตแต่ว่าบอร์ดของเราฮิตแล้วแถมยังมี Aphelios สองดาวด้วย พร้อมกับ Best in Slot ของ Aphelios ทำให้เวลาตียิ่งตียิ่งเร็ว แล้วก็ยิ่งตียิ่งฮิวตัวแท้งของเราด้วย จึงทำให้ตานี้ทีมของเราชนะไป มาในรอบสี่ขีดสองรอบเลือก Augment ชิ้นสุดท้าย ก็ที่เล็งๆไว้จะเป็น Overheal ที่จะทำให้ทุกๆการโจมตีครั้งที่ สาม จะทำให้ heal แล้วก็ทำ damage แรงมากยิ่งขึ้น แต่ Augment Blazing Soul ก็น่าสนใจเพราะว่าแชมเปี้ยนที่โจมตีเร็วที่สุดจะทำให้ได้รับพลังเวทและความเร็วโจมตีมากยิ่งขึ้น และจะส่งผลไปให้กับแชมเปี้ยนตัวอื่นอีกในทุกๆ สาม วิ ซึ่งเป็น Augment ที่ดีเหมาะกับบอร์ดของเรามากด้วย จากนี้ผมก็สุ่มเพิ่ม หาแผงหน้า
Stand and
สอง ดาว แล้วก็หาตัวแอนนี่เพื่อที่จะทำให้บอร์ดของเราติด Golden Ox หก ที่จะเพิ่ม damage amp ให้กับเรามากยิ่งขึ้นด้วย แต่ว่าโชคร้ายที่เราไม่เจอเลย เจอแต่แผงหน้า มาในรอบนี้เจอกับบ้าน Golden Ox บ้าน Golden Ox ฝ่ายนั้นยังเลเวลเจ็ดอยู่เลย แล้วก็ยังไม่ hit Aphelios สองดาวหรือแอนนี่สองดาวเลยด้วย ซึ่งบอร์ดของเรานั้นฮิตไปหมดแล้ว แล้วเวอร์โก้กระโดดเข้าไปสับล้วงแผงหลังซามิร่ากระโดดเข้ามาสาดกระสุนข้างใน แต่ว่าโดน Aphelios เก็บลงไป และทำให้เราเก็บชัยชนะมาได้ในที่สุด
I will protect you.
มาในรอบ สี่ขีดสาม เราต้องการหาแอนนี่ให้ได้เพื่อที่จะได้เปิด Golden Ox หก ให้ได้สักที แล้วก็พยายามขายตัวที่ไม่จำเป็นทิ้งเพื่อที่ได้เก็บต้นไม้ให้ได้ stack ตามจำนวนเพื่อเพิ่ม damage amp ของเรา และเรียบร้อยเราสามารถเปิด หก Golden Ox ได้แล้ว จากนี้ก็จัดหน้าตาบอร์ดของเรานิดหน่อยแล้วก็ไปสู้กัน ในรอบ สี่ขีดสาม เจอกับวารัสรีโลบ้านเอ็กโซเทค Aphelios ตีมอร์เดไคเซอร์เก็บลงไปได้แล้วเวอร์โก้กระโดดซับลงไปจ่าย skill ละลายแผงหน้าและ Aphelios ตีดาวกระจายรัวๆ ทั้งตีเร็วและ heal ทำให้เลียวน่าตัวแท้งของเรายืนได้นานมากๆ ก็ทำให้เราชนะไปในตานี้ มาในรอบวงล้อเราต้องการหาของให้กับเวอร์โก้ซึ่งเป็นคาถาเวท ซึ่งเอาไปทำ Jewel Gauntlet จะทำให้ skill ของเวอร์โก้ติด critical ได้ หรือไม่ก็อาจจะหยิบเป็นไอเทม tank เป็น Giant Belt เอาไว้สามารถทำ Redemption ได้ และคาถาเวทของเราก็โดนตัดหน้าแย่งไปแล้ว ที่เหลือๆก็จะทำเป็นไอเทมแทงแล้วกัน ก็จากนี้จะเก็บเงินขึ้นเลเวล เก้า ต่อไปเพื่อที่จะได้เตรียมลงออเรล่าจะได้ติด trait Anima Squad ไปด้วย ส่วนไอเทมที่เรามีดาบผมไม่ได้ใช้ก็เลยเอาไปทุบทิ้งย่อยออกมาได้เป็นเสื้อ Chain Vest ซึ่งสามารถทำ Sunfire ได้ และบอร์ดของเราก็ยังไม่มีตัวตัดฮิวเลยด้วย มาในรอบ สี่ขีดห้า บ้านที่เราเจอจะเป็นบ้านเซนนาและเวนสเลเยอร์ดีโล
ซึ่งบอร์ดฝั่งตรงข้ามเขายังไม่ฮิตเวนสามดาวหรือเซนนาสามดาวเลย และลีโอนาของเราก็เป็นตัวแทงค์ที่ถึกมากๆ ที่มี Aphelios คอย heal เด้งเลือดสู้ด้วย จึงทำให้บอร์ดของเราชนะได้ในที่สุด
ในรอบ สี่ขีดหก เราก็ยังไม่ reroll และจะเก็บเงินเพื่อที่จะได้อัพเวลเลเวลเก้าด้วย ส่วนศัตรูที่เราเจอในรอบนี้จะเป็น เอ เอ็ม พี Yuumi reroll Aphelios ปล่อยดาวกระจายและ heal tank ของเรา และเวอร์โก้กระโดดสับฆ่าแทงแผงหน้าของศัตรูลงไปได้ และศัตรูยืนไม่ไหว แต่ว่าเลียวน่าของเรายังยืนได้อยู่ โดยมี Aphelios คอยช่วย heal จึงทำให้ตานี้ของเราชนะไปได้
Guide them.
มาในรอบ creep เราได้เวอร์โก้ฟรีทำให้อัพเลเวลไปสองดาวได้เลย
We shall rest when we are dead.
จบรอบ creep มาเงินที่ได้เยอะมากๆ แต่ว่าเราจะเก็บเงินไว้ก่อนเพื่อที่จะได้เก็บ stack ต้นไม้ได้ แล้วก็เก็บดอกเบี้ยจากเงินที่เรามีอยู่ด้วย ส่วนไอเทมที่เหลืออยู่ก็จะทำเป็น Jewel Gauntlet ใส่ให้กับเวอร์โก้แล้วก็ Anvil เลือกเป็นธนูจะได้เอาไปทำเป็น Statikk Shiv เจาะเกราะเวทให้กับทีมด้วย มาในรอบ ห้าขีดหนึ่ง เจอกับบ้าน Exotech Vex Executioner
Aphelios ยืนตีและเวอร์โก้กว่าจะได้ skill ก็เดินอ้อมโลกไปนานมาก และเวกกับวารัสฝ่ายตรงข้าม skill เอ โอ อี สาด skill จัดการแผงหน้าและตัวแท้งของเราไปได้หมดเลย และตัวที่เหลืออยู่มีแต่แผงหลัง เจอจินกับมอร์กาน่าสาด skill สังหารแผงหลังของเราไปได้ จึงทำให้ตานี้เราแพ้ไป
I have endured worse.
มาในรอบ ห้าขีดสอง รอบนี้เราจะอัพ stack ต้นไม้โดยการอัพเลเวลจะได้เหลือเงิน สามสิบ เอาไว้อัพเลเวลในรอบหน้า เพื่อเตรียมลงเป็นออโรราและเปิด trait Anima Squad ให้กับทีมเราด้วย ในรอบ ห้าขีดสอง เจอกับบ้าน Street Demon Aphelios ปา skill ดาวกระจายรัวๆ และแท้งของเราคอยยืนรับ damage อยู่ด้านหน้าต่อไป และซามิล่ากระโดดเข้ามาสาด skill ใส่แผงหลังของเรา แต่เวอร์โก้ของเราก็เดินเข้าไปล้วงแผงหลังของฝ่ายตรงข้ามมาด้วยเช่นกัน และเลียวน่าของเราก็ตายไปเวอร์โก้ที่เหลืออยู่ ยืนรับ damage ไม่ไหวเหลือแต่ Aphelios แล้วก็ไม่รอด ทำให้รอบนี้เราแพ้ไป มาครับในรอบ ห้าขีดสาม เราจะอัพเลเวลแล้วก็เติมออโรราเพื่อเพิ่ม trait Anima Squad ไป แล้วก็ reroll หาตัวหาออโรราให้ได้เป็น สอง ดาว และในรอบนี้เรามี Aphelios ถึง หก ตัวกับซาย่าอีก เจ็ด ตัว ซึ่งอาจจะทำ สี่บาท สาม ดาวได้
I'm here!
มาในรอบ ห้าขีดสาม เจอกับบ้านเวก Exotech
ก็ในรอบนี้ภาพเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าเวอร์โก้ของเราสามารถกระโดดเข้าไปล้วงเวกในแผงหลังของเขาได้ และเหลือศัตรูแค่สองตัว นั่นก็คือโมเดไคเซอร์กับวารัสสามดาว ซึ่งในรอบนี้ก็ชนะได้อย่างไม่มีปัญหาเลย
Shut down. Call me cute again.
ในรอบวงล้อ ห้าขีดสี่ ไอเทมที่เราต้องการก็จะเหลือแค่ไอเทมของออโรราซึ่งมันไม่มีไอเทมเวทเลยจึงหยิบเป็น Adaptive Helm เอาไปสลับของใส่ให้กับเวอร์โก้แล้วก็เอา Statikk Shiv ไปโยกใส่ให้กับออโรราแทน
I must not fall.
จากนั้นในรอบนี้ผมก็ reroll นิดหน่อยเพื่อที่จะเก็บหา Aphelios ให้ได้ สาม ดาว หรือไม่ก็ซาย่าสามดาว แล้วก็คอยเก็บ stack ต้นไม้ด้านขวาด้วย เพื่อเพิ่ม damage amp ให้กับทีมของเรา
ในรอบ ห้าขีดห้า เราก็เจอกับบ้านเวกเอ็กโซเทคและเวอร์โก้กระโดดสับไปปิดแผงหน้าของศัตรู และตัวแท้งของเราโดนเวก skill หายไปเลย และเวอร์โก้พยายามที่จะล้วงแทงหลังศัตรู แต่ว่ายืนรับ skill ของเวกไม่ไหวตายลงไป Aphelios และออโรราปา skill จัดการจินกับวารัสลงไปได้ แต่ว่า Aphelios ก็ตายไปโดนเวก skill แอนนี่โยนหมีลงมาสู้และปาลูกไฟไปปิดฉากในฉากท้ายชนะไป ตัดมารอบ ห้าขีดหก ผมอยากสุ่มหา Aphelios หรือไม่ก็ซายาให้ได้ สาม ดาวไวๆ แต่ว่าสุ่มไปไม่เจออะไรเลยแห้ง และในรอบ ห้าขีดหก ศัตรูที่เราเจอจะเป็นบ้านสตรีทเดมอน เวอร์โก้กระโดดเข้าไปสับกลางบอร์ด Aphelios และซายาคอยละลายแผงหน้าของศัตรู และเวอร์โก้มีไอเทม Adaptive Helm ทำให้กระโดดสับได้รัวๆ แผงหน้าละลายหมดและเหลือแค่แผงหลังทำให้จบ scoreboard นี้ไปได้ ตัดภาพมาในรอบ creep ผมสุ่มหา Aphelios กับซายาและเจอซา ยาตัวที่แปด
Ah, yeah, come on.
สามารถใช้ Champ Duplicator ได้เลย แต่ว่าผมยังไม่ใช้เพราะว่าต้องการหา Aphelios จะดีกว่า ส่วนไอเทมในรอบ creep ที่ drop เป็น Anvil มาผมจะเลือกเป็น ไอ อี เพื่อที่จะเอาไปใส่กับซายาเตรียมไว้ ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น Blue Buff เอาไปใส่ให้กับแอนนี่
We shall rest when we are dead.
The fun begins.
มาในรอบ stage หก ผมจะสุ่มไปเลยนะครับ เพื่อที่ได้หา Aphelios สามดาวสักที
This is field research.
แล้วมาแล้วครับ Aphelios ตัวที่ แปด จากนั้นเราก็จะใช้ Champ Dupe อัพขึ้นเป็น สาม ดาวไปเลยนะ
We hide no longer.
และในรอบ หกขีดหนึ่ง เจอกับบ้าน Slayer Reroll ถึงจะเป็น comp meta แค่ไหน แต่ก็สู้ Aphelios สามดาวไม่ได้อยู่ดีครับ บอร์ดนี้เราชนะไปอย่างง่ายดาย
Call me cute again.
ในรอบ หกขีดสอง ผมลองไป scout board คนอื่นมาดูนะครับ เจอกับคนที่จะทำเป็นนีโกะสามดาวด้วย แล้วก็บานสามดาวก็เลยต้อง reroll เพื่อที่จะได้ตัดตัวของเขาไปด้วยนะ และ stat ต้นไม้ของเราในตานี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบหก ทองกับ damage amp อีก แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในรอบนี้เจอกับบ้าน Street Demon ร่างโคลนนะครับ บอร์ดของเรามี Aphelios สามดาว จึงทำให้ชนะบอร์ดนี้ไปอย่างง่ายดายเหมือนเดิม
Knowledge is power. Try reading a book.
มาในรอบ หกขีดสาม ผมก็พยายามสุ่มหาเนโกะให้ได้เพื่อที่จะได้ตัดตัว แต่ว่าเจอออโรราสองดาวซะก่อน แต่ว่าผมสุ่มหาเนโกะไม่เจอ แล้วบ้าน Street Demon หลังนั้นเขาก็ฮิตเนโกะสามดาวแล้วด้วย นี่ครับเนโกะสามดาว และในเซตสิบสี่นี้ตัวสี่บาทสามดาวเนี่ย ตัวแท้งเก่งมากๆเลยด้วย เป็นอะไรที่ตึงมือแน่นอนพูดแล้วก็เจอเลยนะบ้าน Street Demon เนโกะสามดาว Aphelios ปา skill ดาวกระจายสังหารแผงหน้าศัตรูตัวด้านข้างไปได้หมด แต่เมื่อถึงเวลาตีเนโกะเนี่ยตีไม่เข้าเลยนะครับ เพราะว่ามีแต่ตีเร็ว item damage ไม่มีเลย ทำให้ตานี้เราแพ้ไป ก็เดี๋ยวคงจะต้องโยกของ item ของซายามาโยกใส่ให้กับ Aphelios แทนนะ มาดูในรอบวงล้อกันนะครับ ไอเทมที่เราต้องการอยู่ก็จะมีแค่ Archangel กับ Morello เป็นไอเทม damage เวทของ Aurora ก็เดี๋ยวจะสุ่มเพิ่มไปอีกสักหน่อยนะครับ หาแอนนี่สามดาวกับซายาสามดาว เพราะว่าถ้าได้ตัวสองตัวนี้มาจะช่วยให้บอร์ดเรามี damage เพิ่มมหาศาลเลย แต่ว่าดวงไม่ดีนะครับ สุ่มไปแหว่งขาดแค่อย่างละตัวเท่านั้นเอง แล้วก็จะสลับ position นิดหน่อยนะครับมาในรอบ หกขีดห้า เจอกับบ้าน Slayer reroll แต่ว่าบอร์ดของเราก็แข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ จึงทำให้ตานี้ชนะไปได้อย่างง่ายดาย มาในรอบหกขีดหกตานี้สุ่มไปอีกนิดหน่อยเพื่อจะได้หาซาย่าหรือไม่ก็แอนนี่ จะได้ฮิตสามดาวสักทีแต่ว่าไม่เจออะไรเลย ก็เดี๋ยวในรอบนี้จะสลับของของซาย่ากับ Aphelios นะครับ เพื่อให้ Aphelios ละลายเนโกะสามดาวของศัตรูตัวนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะให้ตัวเวอร์โกกับออโรราเป็นตัว damage สำรองคอยละลายแล้วก็ล้วงแผงหลังของศัตรู และเรายังเหลืออยู่อีกสองชีวิตยังทำให้สามารถทดสอบนู่นนี่นั่นได้อยู่นะครับ และในรอบหกขีดหกเราเจอกับบ้านสตรีทไดมอนด์เนโกะสามดาว Aphelios ปาดาวกระจายละลายเนโกะแต่ว่าเนโกะ skill ทีแผงหน้าเราก็หายไปหมดเหมือนกัน แต่ว่า Aphelios เราก็ยังตีอยู่เรื่อยๆซามิล่ากระโดดสาด skill ใส่แผงหลังของเรา และ Aphelios ปากระดาวกระจายลูกใหญ่สังหารบานกับซามิล่าลงไปได้เหลือแค่ออโรราตัวเดียว skill มุดลงไปและเรียบร้อย เก็บชัยชนะมาได้ใน ที่สุด
Try reading a book.
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ comp Golden Ox บอกเลยว่าเป็น comp รวยประจำเซตสิบสี่ ที่ยิ่งเล่นยิ่งสนุกนะครับ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ บ๊ายบาย